ครับอันนี้มีผู้หลายท่านสนใจแล้วก็บางครั้งเขามีครอบครองบูชาด้วยแต่อธิษฐานอาราธนาไม่เป็นนะครับอันนี้การอธิษฐานอาราธนาพระนี่มีได้หลายประการทั้งปวงแต่ว่าถ้าในนามของพระสมเด็จวัดระฆังหรือการบูชาเจ้าประคุณสมเด็จโตเราจะใช้คำว่านโมสามจบ แล้วต่อด้วยปัตตกโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอัตถิกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะอันนี้เป็นบทความที่บูชาพระสมเด็จอาราธนาพระสมเด็จซึ่งมีอยู่ในหนังสือสวดมนต์ก็จะพูดถึงบทนี้แล้วก็จะมีบทหนึ่งคือโตเสนโตวรธรรมเมนะอันนี้เป็นบทคาถาอัญเชิญ พุทธคาถาของพระสมเด็จให้มาคุ้มกายเราเลยนั่นคือ เหมือนที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่ว่าโตเสนโตวรธรรมเมนะโตสถาเนสิเววเลโตสังอากาสิชันตุนังโสตะจิตตังนะมะมิหัง